กำนันกลับมาแล้วบ่คะ กลับมาหรือยัง <laughs> ถากำนัน <laughs> อัน
มาแต่พีกำนม
บ่ท่านท่านกำนันมีเสน่ห์ <laughs> เห็นเทื่อเดียวเห็นเทื่อเดียวตั้งแต่ว่าหันพ่อโควิดพุ่นแม่เออมาพ่อมาพ่อเพิ่นกำลังว่าสิออกไปงานใหม่แล้วพองสีฟ้าเศร้านำซะกัน <laughs> จำได้ <laughs> แล้วก็พร้อมคณะผู้บริหารของเราด้วยนะคะขอบคุณขอบคุณในไลน์นะคะ คิดฮอดคิดถึงยังจำน้องจำนงได้นะคะแต่ว่าขันเมื่อได้น้องบ่นงก็ให้นุ่งน้องเด้อ <laughs> จำได้ครับ โอละนอ แล้วละว่าสาธุสาธุ สาธุสาเทวาเป็นเจ้าขั้นบุขาเก้าเว้าไหลเลียนปันลม ทั้งคาถานิยมคุณคู่ผู้ก่อให้ลงมาสาโทมาซอยยามลำพร้อมกุศิลคุณธรรมหน้าโคไตแผ่นธรณีกะแมนหมอเท่าเจ้าหลวงอยู่ในสวงโลกาเทวดาทั้งหลาย ให้มาสาเร็วไว ยาสุได้ตกต่ำยามลำเอ่ยร้องเฮย โอ้ยละน้อ มอมคุณ เอ๋ย ฝอนใส่แค้นก็ได้เด้อแม่เด้อ เหม็นมาน้อคุณขันบุญเมื่อนี้บุญเมื่อนี้ฟ้าลวงนางบุญบุญเมื่อนี้ฟ้าลวงนางบุญคุณพ่อเป็นสาธาสากันเบิดบานหลานมารองก็ให้เธอทำน้องอย่ามีปีมีบานมีบานคุณครูบาอาจารย์ยาสุขายขี้หน้าให้มาแม่ซอยโนเขาต่อสู้หวังแข่งจริงดีให้มาตีคุณพระรัตนันเตแวแถวทางนั้นทำมาขันแปดหมื่นแถวทางนั้นทำมาขันแปดหมื่นลำเบิดเกือนอย่าลาให้มาถอนสอยสู้ม้วนก้มรู้ตามแต่เรียนมาอย่าได้ค่าตากันให้ซอยฉันเออค่ะมามาแล้วมาแล้วเบิ่งผลมาเป็นแถวอ้อปุ่มซุ่มใหญ่มารับขันดอกไม้ม้วนใดแต่งคายเตรียมมารอไว้กบเครื่องปั่นยังหอดเวลายามลำให้ขอบงำเอาไว้หมอลำรองให้มาถือกทำนองขึ้นมายองยองนั่นคุณพ่อให้คนหลงได้ฟ้อนยำนองโอลำวายตัวกำให้มาซอยนางสาวายตัวกำให้มาซอยนางสาข้าทวีไรอันปันวีผู้ขึ้นโขงพุ่มพื้นฟ้าทวีพื้นแผ่นนั้นเด้อพ่ออยู่ในแดนเขตนี้มีข้าผู้เดียวแม่นสีเกี่ยวหันอวยทางใดก็ให้ไว้ปานลมทางสมเงินจางทางก่อนนั้นลีลาบทบาทให้เด็ดขาดแท้แท้ดีขึ้นลืมเขาค่ะพระเจ้าสิขอกาวนาทั้งคาถาท่านส่วนเรียนใดในบทนั้นธรรมขันแปดหมื่นนั้นคุณพ่อให้คนฟังสะอื้นย่อยองว่าดีในเมื่อนี้สู่ต่อข้ารุมไม่สมกับเป็นหมอสาลือทางใครย่อผู้ไว้สิลำไปทางไม่ขอให้ผู้ข้าได้ดีเทพดังหมายขอกราบไหว้พวกท่านคนฟังสิเหตุหยังทำหยังก็ต้องมีคู่เขาเศร้าเอาไว้สนอคุณพ่อเศร้าเอาไว้สนอคุณพ่อรอตะเบิงบานี้ไผสิเหี่ยวกลัวไผ ว่าเป็นตาเป็นตาสิได้เราค่ายอ่ออีหลีดิ <laughs> ที่รักส่งแดงนี่ อ่ะโจ้ยสกอนอายใหญ่หม้อแค้นอันนี้หม้อแค้นปากคองอันเบิ่งหันอีพอยังก่อน คุณพ่อสังหมอแค้นสังท่านปรมาจารย์เพิ่นเด้รุ่นครูบาอาจารย์ พ่อ <coughs> พ่อสังทองบ่ พ่อสังทองเยินมันนะคะอันนี้อันนี้อายประคอง ยังก็คือ ต้นสายบ่ หรือหรือประคองผาสุก <laughs> ให้ใส่น้ำ <laughs> บ่เฮได้ล่ะแห่งหาคนขึ้นน้ำสกุลน้ำ <laughs> ค่ะจังว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนาทีทองอ่าเป็นบุญหลายสายยาวบุญมาพลาทรงบุญหอดยอดเกี่ยวแล้วก็น้องสลาพองสีหน่อยผาสุกระวาพองสีหน่อยพันบุผาลูกศิลาคุณแม่ท้องแป่นพันบุผานะคะ เอาต้นสายบอกให้ให้อีลาขึ้นน้ำอาย ส่งสิมีแห้งเลย แต่แต่ว่าคือสนใจผู้บ่าวเสือสีสม เห็นปุ๊บมักปั๊บเลยเด้ เออมักโหลดเด้ น่าเห็นบ่ แต่แต่บ่มั่นใจว่าเราสิมีเมียแล้วหรือไป โอ้เยินมันบ่โอ้ยนามสกุลไม่เราบ่ใส่ละต้นสายนะ เอาค่อยค่อยคือใจง่ายเถอะเข้าใจง่ายบ่นี่บ่